ปิงปิ๊กอัพสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องต้นปาล์มกับต้นหมาก ที่ใครหลายคนเข้าใจกันผิดและมาคอมเมนต์ในเชิงหยาบคายเหมือนคนไม่มีการศึกษาและวุฒิภาวะ ผมไม่ได้ถือโทษโกรธแต่อย่างใด เพราะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด และถ้าไม่แน่ใจอะไรแนะนำให้หาข้อมูลจะดีต่อตัวเอง จะได้มีความรู้อวดผู้อื่นได้อีก ต้นหมากชนิดต่างๆ ต้นมะพร้าว ก็คือต้นหมากเรียกชื่อเต็มว่าหมากมะพร้าว แต่ต้นมะพร้าวมีชื่อเฉพาะคนมักเรียกมะพร้าว หรือกับอินทผลัมต้นตาลและอื่นๆ เป็นชื่อเฉพาะของปาล์ม ส่วนปาล์มที่ไม่มีชื่อเฉพาะก็เรียกปาล์มหรือปาล์มหมากกระรอกปาล์มขวดปาล์มน้ำมันปาล์มคิงปาล์มและอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างสำหรับคนที่ยังเข้าใจยาก นกคือสัตว์ปีกปัจจุบันทั่วโลกมีนกอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ชนิด เป็ดไก่ห่านอีการแร้งเหยี่ยวก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่เป็นจำพวกนกที่มีชื่อเฉพาะ สัตว์จำพวกนกชนิดอื่นก็เรียกนก หรือไปเจอนกที่มีชื่อเฉพาะแล้ว ไม่รู้จักเราก็จะเรียกนก สรุปปาล์มคือเป็นวงของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยว ยืนต้นรูปแบบการเติบโตสามารถเป็นได้ทั้งพืชไม้เลี้ย พุ่มไม้ คล้ายต้นไม้ และพืชไม่มีลำต้นทั้งหมดถูกเรียกรวมเป็นปาล์มส่วนกลุ่มที่มีรูปร่างคล้ายต้นไม้จะถูกเรียกเป็นต้นปาล์มและหมากก็อยู่ในวงของปาล์ม ข้อมูลอ้างอิงจากวิกิหัวข้อรายชื่อปาล์มในประเทศไทย ใครไม่เข้าใจอีกทักแชทมานะครับ